เพื่อนๆจ้าวันนี้ยายกบพาเข้าสวนมาชมบักนาวพี่น้องจ้าบักนาวยายกบปลูกไว้เป็นลูกดกดกพี่น้อง กินเบิดบ้านกับเบอเบิดดอกเนื้อพี่น้องนี่ดกคักดกแหนกบักนาวต้นนี้พี่น้องจ้าดูยายกบถ่ายให้เพื่อนๆดูชัดๆชมชัดๆสวยๆงามๆกันพี่น้องโอ้ยดกเต็มต้นสะออนบ่พี่น้องสะออนคักเนาะพุ่นน่ะอันยายกบบ่ได้มาดูแลเท่าไรก็ยังสวยยังงามพี่น้องจ๋าดูมีเป็นพวงเป็นพวงอยู่พุ่นน่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ยายกบก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูเนาะเพื่อนๆชมความสวยงามความดกความลูกใหญ่พี่น้องลูกใหญ่ มันเป็นบักนาวที่ยายกบเอามาเอามาเพาะเม็ดพี่น้องกินบ่เบิดเสือนมากินแล้วลูกมันเน่าเนาะพี่น้องยายกบก็เอาหน่วยมันมาโยนมาโยนไว้พี่น้องมันก็เกิด เกิดให้ยายกบก็ได้กินหน่วยแบบนี้เลยเพื่อนๆจ๋านี่โอ้ดกจริงๆดกจริงๆเพื่อนๆอันนี้ยายกบถ่ายแค่ฝั่งเดียวได้เพื่อนๆอีกฝั่งทั้งนุงตรงต้องมุดไปถ่ายพี่น้องต้องมุดหลอดขามไปเนาะเพื่อนๆเนาะพาเพื่อนๆถ่ายดูนี่ดกทุกกิ่งเลยเพื่อนๆจ๋าดกดกดกทุกกิ่งกินบ่เบิดดอกพี่น้องนี่กินบ่เบิดดอกพาเพื่อนๆมามุดถ่ายอันชิคานมอดไปพี่น้องมอดไปทั้งนู้นอันต้นกระเพรามันขึ้นหลายยายกบบ่ทันได้มีเวลาเกี่ยวยาออกก็เลยอัน พาให้ถ่ายดูนี่เพื่อนๆมีแต่หน่วยมีแต่หน่วยเลยเนาะเพื่อนๆเนาะโอ้ยตำส้มตำเลยวันนี้พี่น้องจ๋าตำส้มตำวันนี้เมนูเด็ดเมนูเด็ดส้มตำส้มตำดกทุกกิ่งเด้อพี่น้องนี่ดกทุกกิ่งยายกบอัน พาเพื่อนๆถ่ายให้ดูนี่ดกทุกกิ่งนี่กำลังเต็มเลยพี่น้องจ๋ากำลัง อันนี้ดูนู่นนู่นข้างบนนู่นก็มีพี่น้องนู่นยายกบถ่ายบ่ถึงยายกบถ่ายบ่ถึง มันต้องไปหมดไปอีกฝั่งนู่นมาเพื่อนๆพาเก็บมะนาว มะนาวจากสวนเราเองเพื่อนๆจ๋าจากสวนเราเองเด้อพาชม บักนาวจะพามาเก็บบักนาวเลยวันนี้จะตำส้มตำพี่น้องจะตำส้มตำดู ดกพี่น้องดกดก บ้านสวนของเรามีครบทุกอย่างพี่น้องมีครบทุกอย่าง บ่อดแนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะชาวสวนชาวนาชาวไร่ชาวบ้านเรามีพื้นที่ปลูกกับปลูกพี่น้องปลูกเดี๋ยวยายกบจะมาเกี่ยวหญ้าออกเลยทำดีๆทำงามๆจะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบสำหรับคลิปนี้ไปจ้า